สวัสดีครับกลับมาพบกับแคทไฟทีครับวันนี้ผมก็ไปทีแมนจะมาแนะนำเทคนิคในการเช็คคุณภาพแบตเตอรี่นะครับของ iPhone ว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วยังนะครับพร้อมกับวิธีการประหยัดแบตเตอรี่นะครับสำหรับใครๆที่ต้องการช่วยในการยืดอายุแบตเตอรี่ในการทํางานต่อวันนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้นะครับมีข่าวเรื่องของสมาร์ทโฟน iPhone นะครับออกมาเตรียมออกมาแล้วไอโฟน12นะครับคุณแฟนคุณลูกเนี่ยต้องมาลบเร้าแน่นอนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแล้วนะครับหนึ่งในเหตุผลสําคัญเขาจะบอกว่าแบตเตอรี่เขาเริ่มอะไรฮะเสื่อมแล้ว เริ่มชาร์จไม่เข้าแล้วแบตบมันใช้งานได้น้อยมากนะครับเรามีวิธีเช็คครับเช็คยังไงวันนี้เรามาดูกันเริ่มต้นนะฮะก็เข้ามาที่การตั้งค่าครับจากนั้นนะครับเข้ามาที่หัวข้อแบตเตอรี่ครับแล้วก็มาหัวข้อสําคัญวันนี้เลยครับสุขภาพแบตเตอรี่ครับตอนนี้สุขภาพแบตเตอรี่ของผมเนี่ยความจุสูงสุดของมันคือ89% ก็ต้องบอกก่อนว่าแบตเตอรี daar, pues yeah. so, so, Point, maybe maybe ่ท e. yeah. ี่เข so, ้าเกณฑ์นะครับในการที่จะต้องการเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนในตัวแบตเตอรี่เองหรือเราควรจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนใหม่แล้วละนะฮะก็ควรจะต้องต่ํากว่า80%หมายความว่าแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดคุณอยู่ที่75นะครับเจเนี่ยเอาละเข้าเกณฑ์แล้วครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีการชาร์จและการใช้งานเนี่ยต่อวันต่ำมากนะครับควรจะต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับก็ของผมเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเก้าก็ถือว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับยังถ แต่ปัจจุบันกน็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ก็คือเห็นไหมฮะเปิดตรงนี้ไว้มันจะช่วยในการยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับอันนี้อันล่างเนี่ยเปิดไว้ด้วยครับบางคนไม่ได้เปิดไว้เลยนะเป็นหัวข้อหนึ่งที่ควรจะต้องเปิดไว้ต่อมาครับวันนี้จะมาแนะนำอีกอันก็คือเรื่องของการช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ต่อวันทําอะไรได้บ้างในเทคนิคของผมนะฮะสิ่งแรกที่ผมจะแนะนําก็คือ จอภาพและความสว่างนะครับที่เราต้องเข้าไปนะครับหัวข้อนี้เลยครับกดเข้าไปครับแล้วตั้งให้เป็นอัตโนมัติเพราะว่าจริงๆหรือจะตั้งเป็นด์กโหมดหรือโหมดมืดก็ได้ครับโหมดนี้จะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ของคุณครับช่วยได้เลยนะครับพอตัวเลือกเนี่ยเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับหรือให้มันเป็นอัตโนมัติก็คือพระอาทิตย์ตกนะครับหลังหโมงมันก็จะปรับสีให้แล้วนะครับตอนนี้นะครับแนะนําเลยนะครับ อันนี้จะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่อันดับแรกก่อนอันที่2นะครับที่แนะนําเลยนะครับก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนการแจ้งเตือนเนี่ยผมเคยแนะนําวิธีการไปแล้วนะฮะนี่ครับการแจ้งเตือนก็ควรจะต้องตั้งค่าเหมือนกันเพราะทุกครั้งในการเปิดการแจ้งเตือนบ่อยเนี่ย มันจะกินพลังงานนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยทำงานเยอะขึ้นอีกอันนึงนะครับหัวข้อสําคัญวันนี้นะครับก็คือเข้าไปที่หัวข้อทั่วไปครับดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังครับอันนี้ก็คือโหมดนี้ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันครับอันนี้เ็าจะบอกเลยเห็นไหมฮะแอปพลิเคชันที่ถูกดึงเข้าไปนะครับในการใช้งานขณะใช้งาน Wi-Fi Cellular นะครับคุณสามารถเลือกครับอันนี้จริงๆแล้วอะไรที่ไม่ใช้คุณก็ควรอะไรครับปิดมันครับเพื่อช่วยยืดอายุแบตเตอรี่นะครับในการใช้งานและนี่ก็เป็น3หัวข้อหลักที่จะช่วยยืดอายุแบตอรี่ขงคุณนนะก็ให้แ ว่าลองไปตั้งค่าแล้วก็ปิดดูนะครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับกับการตัดสินใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไหมหรือสมาร์ทโฟนใหม่ไหมนะครับแล้วก็วิธีการช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ของเราในการทํางานต่อวันนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องแคทไฟท์ทีของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปกับแคทไฟท์ทีครับ